สำหรับนะครับลูกค้าตอนนี้เนี่ยกระแสของเจ้า TRAVO เนี่ยจะมีสองแบบคือ คนที่ขับ REVO เดิมเนี่ยก็คืออยากอยากได้ของใหม่เลยกับอีกกระแสหนึ่งเฮ้ยมันก็หัวเก๋งเดิมเว้ยเราแปลงหน้าเอาแปลงท้ายเอาก็ได้โฉมเจ้า TRAVO เลย แต่ภายในไม่ภายในก็แปลงได้นะครับที่เห็นเนี่ยแปลงได้หมดแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือสำหรับคนที่ไหวนะครับมีกำลังสักหน่อยเนี่ยถ้าไม่แปลงนะครับแล้วขายคันเดิมสมมุติขายเจ้า REVO ไปหรือแล้วมาซื้อคันใหม่เป็น TRAVO เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ชัดเจนเลยนะคือ feeling ใหม่ในการขับขี่ที่ดีขึ้นระบบเบรกที่ดีขึ้นนะครับช่วงล่างที่แน่นขึ้นขับสบายขึ้นภายในขับแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ขับ REVO เลยเว้ยเพราะว่าหน้าตาภายในเนี่ยเจ้า TRAVO เนี่ยออกมาอย่างที่ผมบอกว่าออกสไตล์ไปในแนวเดียวกันกับเจ้าพวกรุ่นใหญ่ๆรุ่นพี่ๆเช่นพวก Land Cruiser แล้ว นะครับก็อันนี้นานาจิตตังนะครับ แต่มุมผมถ้าแปลง ก็สวยนะครับถ้าไม่แปลงก็จะได้ feeling ใหม่ได้อารมณ์ใหม่ๆในการขับเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้ anti เรื่องแปลงหรือไม่แปลงขอบอกไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวใครอยากแปลงผมก็รับแปลงนะครับเราก็รับแปลงนะครับสำหรับเจ้า REVO เป็น TRAVO แต่แค่อยากจะบอกความแตกต่างว่าการแปลงกับไม่แปลงจะเป็นยังไงหนึ่งถ้าแปลงเสียเงินน้อยหน่อยเพิ่มเงินน้อยหน่อยได้รถหน้าตาใหม่แต่ถ้าไม่แปลงก็จะได้สิ่งที่ผมบอกมา สามสี่ อย่างนี่แหละครับ ลองพิจารณากันดูนะครับสนใจตกแต่งรถพวกนี้นะครับสอบถามได้ครับ Gazzy สี่คูณสี่ สุราษฎร์ธานีครับ